บ่เดือดดอก
ยิ่งกว่าเดือดหน่อยหน่อยนึง กูคิดอยู่ แต่พอเราจริง มันไม่ต้องเมา
ก็เรื่องหมดแล้ว ละเอียดละเอียดของไว้เนี่ยนะ
เดี๋ยวอยู่สองมือวะ ร่างได้ทอดจัดกับ
แก้ว
คัดเครื่องเงินประจำวันแก้วก็มีร่างซ้ำ มันกับของขึ้นหรอหมอ
ขี้ไล่คนเนาะงานก็ได้ ผมไปยิบเอา นั่นมาเนี่ย บีในขวดใน
เนี่ย
ข้างตู้เย็นนะ
ถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอโอ้จุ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 
มันจะทายไหมเขาสิว่าเขากินดิบนะ
มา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  อยู่ตรงไหนตรงหน้าคือเก่า
กินว่าขี้ขี้นี่กินว่าขี้เนี่ย
มาเด้อมาเด้อ ไปได้อยี่แถวนี้ก็ได้ ยังไม่เสิร์ฟไหม เสิร์ฟนั่นบ่
อืม
เราเยอะยัง
ฮะ
ใช่ไหมครับ
บีบีเอาบีนั่นนะตู้เย็น
เพิ่นว่า ขวดบีในตู้เย็น
ข้างตู้เย็น
เอาบุรตอนเลยนี่
สามตอนเลยบ่
สามตอนเลย
เอาจัดไปสนะ คนละพูด เอาแบ่งกันลงโตแล้วเอานี่ คนละตอนคนละตอน พอ
จะไป ภารกิจเดียวมันบ่ไปแล้ว
แล้วเขาเวทสิส่งให้ซุมนั้นเบิ่งว่ามากินบ่
โอ้เผ็ดว่ะ เผ็ดคักว่ะ ก็เป็นประเภทของพริกอันนี้ เผ็ดเด้ออย่าว่าประเภทเด้อ
ซาซิมิ
ชิมิชิ
ห้องตรงข้ามไม่ใช่แล้วนี่
เอาแม่ออกจากโรงพยาบาล
อ๋อ เนี่ยเขาโรงพยาบาล
เอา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 
เอานี่
เอ้ยเอาก่อนเอาก่อน เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อน
งาน
เออ
ซอยคือบรรจุซอยเลย
อ๋อ มาดีนะจุเลย
คนซอยไหม
จุเดี๋ยวก็จุนี่ละ
มีลูกสองคนแต่ไม่ไปบ้านเลย ไม่ความคิดเนาะหมอเนาะ
อืมเอา
เราคิดไม่ได้ใส่บ้าง
อืม เอาผ้าหรือมั้ง ต่อปะ เราเอาเนยเสยจังหน่อยบ่
เอาอีกได้
อืม
เมนูต้มขม โอ้เผ็ดเว้ย แห้ง
กินเป็นตาแซ่บ
เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง
หัวเดียวไปลงให้ซุ่มนั้นเมือง ผัดย่ำ ขมสายบ่เรื่องเลย
โอ้ จอดเลย
ตรงไปเรียมเมืองนี่ที่บ่ อืมนี่บ่นี่
ผมรู้จังปะ
โอ้มีจางอ่ะ
พอดีป่ะ
อืม
ไปใส่ต้ม เลยอยู่เลย
ช่วยกันมาเลยเพิ่มสี
สีสันเหรอ
อืม
เผ็ดเนาะ
เพชรมาคิดนี่
<laughs> ป้าแม่นี่เผ็ดเว้ย มา ไปเลยกัน แซ่บคือเก่า
โอ้ยใส่หน่อยแท้ยังอีกจักหน่อยแหน่
แม่นบอก
อยากยัง ดูสวี มาเด้อพี่น้องต้มขมเด้อ
ห้องทองห้องทอง หวานก็ได้นะ
อืมเขือกับเนี่ย โอ้ย
เข้ากันอย่างดีเมื่อคืนนี่ อยากจะไปแต่เมื่อคืน มึงก็เอาเว้นกันไปกันล่ะ มึงก็หมง
แก่ข้าวแก่ข้าว สมตัวไงวะ
โอ้ นี่ขอจนสั้นเนาะ <laughs> จนสั้นด้วยด้วย